ชักชัย ทำไมถึงอยากทราบสาเหตุของการที่ชักชัยตัดสินใจอย่างนี้ครับ
อ๋อสาเหตุก็คือมันกดดันมานานแล้วครับ
เรื่องอะไรอะครับพ่อ
เรื่องกลั่นแกล้งกันทุกอย่าง
อืม
แล้วขอแก้ข่าวนะผมไม่ได้ไปฆ่าอัยการนะผมจะไปมอบตัวที่นู่น
อ๋อ
เพราะถ้ามามอบตัวที่นี่ผมกลัวเขาวิสามัญ
อ๋อ
เพราะว่า
พกระเบิดไปเพราะอย่างนั้นไปไอ้กันเนี่ย
อะไร
ที่พก
เอาก็มันอยู่ในกระเป๋าผมอะ
แต่พอได้ไปเอา
ทำไมถึงยิงสามคนนะคะ
ก็มันกดดันมันเยอะครับ
คนที่เขาทำให้เรารู้สึกยังไงคะ
ก็เขาจะขับไล่ผมออกหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ย
พ่อเป็นคนโกรธใครมากที่สุดอะครับพ่อสามคนเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
พยัคฆ์ครับ